เป็นวันที่18นะคะ
ครับผม
18พฤศจิกายนนะคะ
ครับ
ค่ะจักหน่อยก็ จวนจ่อหม้อไก่อีกละจักหน่อยก็ได้บ่โดนนี่ล่ะเนาะออกมาแล้วก็บ่โดนเรียนจักมื้อ
ครับ ครับ
<laughs>
วันที่ 9นี่แฮ่งบ่โดนคัก ใกล้แล้วเดะ
วันนี้ก็ยังบ่โดนยังเร็วหลายแม่นบ่
<chuckles> ครับ ผู้ใดสิซ้อมเพลงก็ฟ้าวซ้อม
ซ้อมไว้เด้อค่ะซ้อมเพลงไว้เด้อค่ะค่ะส่วนเกิน
เออ ครับผม
เรื่องน้อยกล้าร้อง
หัวใจค่ะ
ครับผม
มีเวลาฝึกซ้อม
โอ้ยอายไมค์
เออ
ค่าอายก็บ่ได้เนาะค่ะ
ครับ
นี่ล่ะการอายนี่ก็บ่เฮ็ดให้เราสำเร็จได้
ครับ
<laughs> นอกจากบ่อายเนาะค่ะ
ต้องกล้าแสดงออกครับผม
ต้องกล้าแสดงออก
ครับผม
มันจั่งสิได้ค่าอายร้องบ่ได้
ครับ ผม
คันผู้ใดบ่อายก็ได้เนาะค่ะ <laughs> ค่ะก็คือตามเราเฮ็ดสนุกสนานนั่นล่ะค่ะมันก็
ครับ ครับผม
คือว่าล่ะ ปิดเสียงก่อนหาหม้องปิดเสียง
บ่ยากคือปีกายเดะครับ ปีกายเป็น เพลงของ
เออ เออ
วอนปู่ขอหวยครับ
ผู้รำบ่เป็นก็มี
ครับผม
บัดนี้แม่ครูก็เลยว่าคนรำบ่เป็นก็มีหลายก็เลยเอาเป็นเพลงเนาะค่ะส่วนเกินหัวใจ
ครับ ครับผม
ก็อยู่ในอัลบัมชุดเดียวกันเนาะค่ะกับวอนปู่ขอหวยน่ะค่ะ
ครับผม
ค่ะก็ ลองเปิดฟังเบิ่งเนาะค่ะแล้วแม่ครูก็สิร้องให้ฟังเรื่อยๆเด้อค่ะเด้อ
ครับผม
ให้รู้จักทำนองบัดนี้ตัวหนังสือนี่ก็สิให้น้องหญิงพิมพ์มาให้เนาะค่ะ
เงียบ
ครับผม
พิมพ์ให้ก็สิเป็นดนตรีซาวด์ดนตรีน่ะค่ะคาราโอเกะ
ครับผม
<laughs> โคโล
<laughs> เว้าก็เว้าบ่ถูกมื้อคืนนี้เนาะค่ะแม่ครูจัดเนาะค่ะจัดนางรำให้ปู่เก้านาง
ครับผม
บัดนี้แม่ครูก็เลยแจกเนาะค่ะคนละพันละพันไปปู่เอ๊ยให้มีให้โชคเด้อค่านางรำก็จ่ายไปแล้วเด้อเลยว่าจั่งซี้ล่ะ
ติ๊ บคนละ97 บาท
เพิ่นก็เลยว่าให้ทิปคนละ97ได้ฟังบ่ค่ะ ค่ะผู้ลางคนเพิ่นก็เล่นบ่เป็นเนาะค่ะเพิ่นก็ เล่นพอหอมปากหอมคอแต่ว่าแม่ครูก็หอมปากหอมคอเติบอยู่ได้หลายเติบ <laughs> ได้เกินคาดเนาะค่ะปู่เลาก็ อาคันแม่นอีหลีลูกก็สิลงลองเบิ่งเด้อปู่ก็เลยว่าจั่งซี้เนาะค่ะ9779แม่ครูก็ได้6-7หมื่นค่ะเพราะว่าบ่ได้ลงหลายโตค่ะคือปู่เลาย้ำก็เราเปิดคลิปฟังเนาะค่ะ
ครับผม ออก ครับผม 79 นี่ สองทุ่มครึ่ง บ่ครับแม่ครู
สองทุ่มครึ่งค่ะ
ครับ สองทุ่มครึ่งนะครับเนาะ
จ้ะนั่นล่ะ แล้วก็มารอบดึกเป่าค่ะ
ครับผม เป่าอีหลีครับ
ดาวโจนส์น่ะค่ะ
ครับ ผู้รับก่อนบ่ได้เดะ <laughs> ครับผม
<laughs> ดาว เออ เอาลงไว้เอาลงไว้ตื่นมื้อเช้าแม่ครูจั่งมาตรวจเนาะค่ะ
ตื่นเลยแม่นบ่ไฟเขียว
ปู่ก็ให้ค่าอาหารมื้อเช้าแม่ครูก็เลยไปซื้อเนื้อซื้อหยังมาเฮ็ดซอยจุ๊ให้ปู่เนาะค่ะ
โอ้ครับผม ครับผม
ก็เฮ็ดซกเล็กให้ปู่นำแนวเพิ่นมักเนาะค่ะเราก็จัดนี่ล่ะค่ะที่มันได้โชคได้ลาภบางเทื่อบางทีบ่เกิดขึ้นกับเจ้าของก็บ่มีไผรู้จักเนาะค่ะ
ครับผม
คือเราเฮ็ดแล้วเราสบายใจแล้วก็ด้วยความเชื่อความศรัทธาเฮ็ดแล้วมันก็เกิดอีหลีน่ะค่ะเกิดแบบว่าคือจั่งอภินิหารก็ว่าได้
ครับ
เพราะว่าปกติบ่สามารถสิถูกได้แม่ครูน่ะ ถูกเลขยากคือหยังนี่ปกติ2ปีแม่ครูซื้อบ่เคยถูก <chuckles> ค่ะตั้งแต่พัดมีปู่น่ะค่ะมีปู่ให้กำลังใจแล้วก็สอนให้เรารู้จักแยกแยะผิดชอบชั่วดีสอนให้เรารู้จักธรรมะบาปบุญคุณโทษสอนให้เรารู้จักเฮ็ดจักสร้างนะคะการเสียสละ
ครับผม ครับผม
ตั้งแต่ปู่มาแม่ครูก็รู้สึกว่าปู่เพิ่นก็ประทานโชคลาภให้เรื่อยๆเนาะค่ะให้ตลอดเพียงแต่ว่าสิได้น้อยได้หลายแต่ว่าคันบ่ถูกโตคักมันก็หลุบทุนก็มีนะคะบ่แม่นว่าสิได้กำไรทุกรอบบ่แม่นแต่ว่าสำหรับรอบนี้มีกำไรนะคะแม่ครูก็ได้อยู่ค่ะก็ลอตเตอรี่ก็โชว์ให้เรียบร้อยเนาะค่ะเนาะให้เบิ่งแล้วค่ะ64ก็ได้เพราะว่ามันเป็นเลขหางประทัด
ครับผม ครับผม
มี64มี89หางประทัดนี่ทั้งสองเพราะว่า
ครับผม ทั้ง 2 หางนะครับเนาะ
ค่ะคือคุณแม่น้อยเนาะค่ะแม่น้อยปลาร้าปลาร้าพาทองน่ะค่ะเพิ่นเป็นเจ้าภาพเนาะค่ะเจ้าภาพประทัดแล้วก็
ครับผม ครับ
เลยเอามา20,000นัดแม่ครูก็เลย20,000นัดให้ว่าอันนี้ก็10,000นัดอันนี้ก็10,000นัดแม่นบ่เอก
ครับผม
ครับผม
แยกกันคนละพวงคนละสาย
โอ้
ออกทั้งสองแล้วค่ะ
ครับ
อือฮึ
ออก
อันเป็นตาเงิดบ่64อันน่ะ
ครับ อันนั้น 89
อันนี้ 89 1อัน้ใดก็189คือหยังก็
โอ
7
ครับผม
789บ่
7 76 68กับอัน186
186
แล้วก็มี 46ค่ะ
อิหยัง
มันมีสองหางครับ
4 มีสองหาง
คือก็สองหางเว้าเรื่องสองหางนั่นล่ะหมายความว่าอันหนึ่งมันมี46อันหนึ่งมันมี
ครับ
89
18
89
จ้ะ
แม่นครับ
มันก็เลยเข้าทั้งสอง
89 89กับ 46
แม่น
สำหรับผู้เพิ่นเบิ่งน่ะถ่ายลงให้เพิ่นเบิ่งน่ะเพิ่นได้
เข้าทั้งบนทั้งล่าง ครับเฉพาะสองตัว
ครับผม
ค่ะ
อืม
เราไล่ตัวมันออกนี่เราไล่ตัวมันถูกนี่
ค่ะ แต่ว่าในใบ89น่ะมันมี768 คันเรากลับ
เออ เออก็จั่งว่าถาม
มันเลยออกสามตัวเป็นเรียง คันกลับหัว
อืม
<chuckles>
เนี่ยล่ะมันก็คือเพิ่นก็ถ่ายแต่ว่าทาง FC เพิ่นก็ส่งมาให้แม่ครูเบิ่งอ้าวมาแต่ไสซั้นแม่ครูก็ลืมคือ
แม
มันส่งเข้าใน่กลุ่มเบิด
กัน ตัว 89แต่ว่าแม่ครูได้ญ้อนว่าหอปู่ชีปะขาวเลขที่ 998
ครับเพราะว่ามันเป็นงานสำคัญเพิ่นก็จ้องอยู่แล้วนะครับ
ครับ มื้อสุดท้าย
ค่ะ
ครับผม
ที่ปู่บอก 998ปู่ว่า
อืม เพิ่นก็ย้ำเพิ่นก็ไปไสเพิ่นก็ย้ำแต่ว่าผู้ใดเบิ่งในคลิปก็สิรู้ก็แล้วแต่บุญของไผของมันเนาะค่ะบ่แม่นว่าสิได้ทุกคน
ครับผม
บางคนก็ได้ยินอยู่เพิ่นก็เอาบ่ได้บางคนก็ว่าบ่ออกมาจั่งเว้าก็คือคุณแม่นี่ล่ะค่ะคืออาจารย์แม่เอิ้นเลาอาจารย์แม่เนาะอาจารย์ดอกเตอร์นะ <chuckles> ค่ะเพิ่นก็แชร์ประสบการณ์การที่เพิ่นได้มาพ้อปู่แล้วก็เพิ่นได้จริงๆได้อีหลีจั่งซี้น่ะค่ะบนบานศาลกล่าวเรื่องกิจการงานเพิ่นก็ได้เรียนก็ได้จั่งซี้เพิ่นเรียนอยู่ให้ว่าลูกเพิ่นหรือว่าครอบครัวเพิ่นก็อยู่อเมริกาเนาะค่ะ
ครับผม ครับ ครับผม
ค่ะเพิ่นก็ด้วยความเชื่อเนาะค่ะความเชื่อและศรัทธามันก็เกิดเพิ่นได้รางวัลที่สี่ค่ะ
โอ
ที่มีเลขท้าย79รึ97นี่ล่ะวัน
้
297ค่ะ
นั่นล่ะเพิ่นส่งให้เบิ่งเนาะ
อืมได้รางวัลที่สี่ครับผม
นั่นล่ะเลาว่าเชื่อแล้วมากราบปู่เที่ยสองเที่ยปู่ก็ทักแล้วเพิ่นก็ช่วยในกิจการงานหรือว่า สิเป็นเรื่องอันนั้นอันนี้เพิ่นบาบนไว้แนวเพิ่นเชื่อของเพิ่นเนาะมันก็เกิดค่ะกลับไปมันก็มีข่าวดีจั่งซี้นะ
ครับผม ครับผม
ก็นี่ล่ะบางเทื่อบางทีเราบ่เชื่อ มันก็บ่เกิดห่าลางคนก็เชื่ออยู่แต่ว่าก็บ่ทันเกิดก็มีเนาะค่ะนี่ล่ะเราก็ถือมั่นว่าเถาะไปรักมั่นถือมั่นด้วยความจริงใจอยากเฮ็ดอยากสร้าง
ครับผม ครับ
คือจั่งแม่ครูพาเฮ็ดพาสร้างแม่นว่าจั่งใดก็สิค่อยไปเรื่อยๆเนาะค่ะสร้างไปเรื่อยๆสะสมสร้างบุญคือ FC นี่ล่ะค่ะหลายผู้หลายคนเนาะค่ะเพิ่นส่งมาเนาะค่ะแม่นสิได้ บ่ได้เพิ่นก็เฮ็ดนะคะอันนี้นางราชนีเล็กอรินนะคะ ร่วมถวายกับปู่500แม่ครู200วัน200นากน้อย100ค่ะอันนี้ของนากน้อยเนาะค่ะ นากน้อยก็ฟ้าวเด้มื้อนี้สิไปลองไปเกี่ยวข้าวเล่นลองเบิ่งว่าซั้นไปเกี่ยวข้าวซอยขาเหี้ยนมื้อนี้
อืม อืม
ค่ะสวยแล้วเนาะค่ะ ค่ะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อคุณรัชนีเนาะค่ะ อันนี้ก็ ของนางสาวช่อมารีเลืองหังเนาะค่ะร่วมถวาย1,500นะคะถวายปู่ ค่ะร่วมเฮ็ดร่วมสร้างนั่นล่ะค่ะ
น่าจะลงค่ะ
นางจินดาสิริพิริยกุลเนาะค่ะอันนี้ก็ถวายมา500นะคะผ่านมาทั้งวัน อันนี้ของผู้ใดค่ะ นางวิรัตลาคำเนาะค่ะได้89นิดหน่อยว่าซั่นว่า
ค่ะ
ได้89นิดหน่อยก็เลยถวายปู่1,000 บาทเนาะค่ะผ่านมาทางเจ๊แตงโมเนาะค่ะ
ครับผม
ของเจ๊แตงโมค่ะหลายผู้หลายคนเนาะค่ะอันนี้นางนงรักเขาทองขอสะสมสร้างบุญขอถวายปู่ 2,262 บาทเด้อค่ะเด้อ
ค่ะ
ค่ะ
อืม
<laughs> ลงท้ายด้วย62 อันนี้ผ่านมาทางช่องยิ้มค่ะหลายผู้หลายคนนางจินตนานะคะ
ครับ ครับ
นางลมหนาวแม่บุญนำนางนายนานะคะนางศิวรี แล้วก็นางนงนุชนะคะ ชุติการ พจนาถติค่ะ
ครับผม
ธนาเทพแม่ไพวันแล้วก็ปิยพร นายวันดีนะคะ ค่ะเพิ่นก็ร่วมบุญมาตลอดเนาะค่ะ
ครับผม
ถือว่าสะสมสร้างบุญไปเรื่อยๆอันนี้มันผู้ใดนากน้อย นี่ก็FC ของแตงโมเนาะค่ะนางมานชื่นบ่ค่ะบานหรือม่าน
บ้านค่ะบ้าน
โอ้บานบ่ค่ะเนี่ย <laughs> วันบ่มา
บ้านค่ะ
มานบานชื่นแก้วสูงนะคะค่ะหลายผู้หลายคนนงรักวาสนาลัคนานงรักอีกเนาะค่ะคนละชื่อติพร้อมครอบครัว
ค่ะ ตามซื้อ ค่ะ
เนี่ยหลายผู้หลายคนนะคะ เดี๋ยวแม่ครูก็สิเอาขึ้นให้ปู่รอฟังปู่เนาะ ค่ะ สำหรับวันที่9เนาะค่ะอย่าลืมเด้อค่ะสำหรับวันที่9เตรียมตัวค่ะฉลองเนาะค่ะเฉลิมฉลองหอปู่ชีปะขาว
ครับผม
ค่ะบ้านแม่ครูเด้อค่ะเด้อก็สิมีเลี้ยงพระช่วงเช้านะคะเริ่มงานตั้งแต่1โมงเช้าเป็นต้นไปเนาะค่ะผู้ใดอยากร่วมบุญนำหรือว่าสิมาเฮ็ดเป็นโรงทานโรงอาหาร ข้าวสารอาหารแห้งก็แล้วแต่เนาะค่ะแล้วแต่ไผอยากจุดประสงค์จั่งใดก็จั่งแจ้งมาเนาะค่ะเนาะ
ครับผม
ตักบาตร
เทั้งตักบาตรช่วงเช้าผู้ใดจะตักบาตรนำก็ได้นะคะแล้วก็สิมีบายศรีนั่นล่ะค่ะบายศรีเทพบายศรีพรหมของปู่เนาะค่ะ ค่ะ
มีแต่เที่ยงดีกว่า
ตอนนี้
เออฮะ
สาธุ สาธุครับปู่
เว้าขวางหยัง
แหน่ <chuckles>
เออโมปู่จ้าเออปู่คือพระขาวปู่พุ่มปู่ผู้คุมเจ้าคือเจ้าทั้งเจ้าฟ้าเจ้าเขาข้ากระปู่ข้าถือไผ่คือว่าคือพระองค์เอออีนางแก่งโมว่าคือ เขียนอีหยังก็ว่าอีหยังก็ว่าปู่โตคือปู่ตายก็ ว่าไปเพื่อคือเพื่อหัวขอของพ่อนั่นนะ อีนางราชาขาเลยคือว่าอีพ่อเว้าเอามันก็ได้ลวงเป็นปู่ตายกับมือว่าค่ะ เรื่องมาสำคัญเด้อเรื่องว่า
<laughs> ครับปู่
ปู่ตายแน่ว่าค่ะโอ้
<laughs>
ว่ากันค่ะ จังไรจะว่าปู่ตาย ปู่ตายค่ะตัว จังไรไปลงหัวเขาปู่ตายเรื่อง มาคักมันเลย เออเพื่อนับคือกันนะเด้อจังไรก็คือหัวขอนเนาะถือว่าเคยอื่นมุ่งอ่ะ ว่า ว่าไปทั่วคือทั่วเด้อปู่ตาตายแน่ว่าขาดหารังเถื่อ หารังเถื่อปู่ตายแล้วว่ากันคือ ตายแล้วตายอีกว่าค่ะ
<laughs>
โอ้มาคือว่าจังกันเรื่อง
ครับผม
มันตั้งใจคือเกิดกันนะคือว่าจังไรกับว่ามา
ฮ้วย บ่แม่น0 บ่แม่น00ติปู่ <laughs>
เออจังไรก็ไม่ได้ตายก็ตายว่า
ครับ มีแต่ตายกับตายเว้ย
หัว หันว่าปูตายกับว่าปูโตะว่ะ
<chuckles>
มือหับขาปูโตะว่ะมือทางไหนคือรักแต่งมง
จ้ะ
โอ้ยพอขอโทษมันไปแล้วว่าค่ะมันเอาขึ้นมาได้แล้ว
เว้าบ่
ปู่ตายแน่ว่าค่ะ
เว้าบ่ชัดเพิ่นไป
หาเรื่องคือค่ะ เพื่อจะเกิดค่ะ
<laughs>
เออรับขันก่อนก็จะไปจะมาจะว่าจะกล่าว ลูกร้านรวมบุญมาเนาะกราบคารวะองค์ปู่ตาปู่คือพระค้านางวิรัต บราคำเออขอถวายองค์ปู่ตาเนาะ เออให้มือโขกมือหลับมือโขกมือหมานเด้อลูกเด้อมือบุญได้ห่วมกันคือว่าเป็นบุญไง มือกูทนไง คือได้คือใจขางในขางหนึ่ง ให้ครอบครัวจะเริ่มเด้อลูกเด้อให้เงินไหลนองให้ทองไหลมาหึงๆแล้วก็รวยๆ
สาธุสาธุ
เอฟคือผ่านทางช่องอีหนังแตงหมูผารวย ร้ายคือเขียงเลี้ยงน้ำ ว่าอ่านก็ได้หรอกจึงเฝ้าไปเกี่ยวข้าว
จ้าปู
อาหารมือโขกมือหลับมือโขกมือไม้นะทุกวันนะถูกข่าวพระรักหึงๆแล้วก็รวยๆใช่ไหมอีนางแตงโม
จ้าปู่
มือนี้คือไปเกี่ยวข้าวซอยอีนางขายเหื่อน
จ้า
สงสัยคือจะไปมือแรงนั่นแหละว่าค่ะตอนเขาต้มไก่ว่าค่ะ แล้วตอนเขากินเที่ยง
ยิ้ม
แต่ว่าหูจักความเรื่องพวกกันเกิดไปกินตอนเที่ยงเขาคืนแล้ว ก็คือแล้วง่ายแค่ผัดบานี่บาไปโอ้หัวดีค่ะ
เอา
อัน